ต่อยเปล่า
มึงมาดิมึงมาดิ
เฮ้ยอย่าไป
แม่งมึงอย่าห้ามกู
แล้วดูคนห้าม
แม่ง
ไม้เสียบผี
เดี๋ยวผมจัดการเอง
HBD ครับลุงโอม
ไม่
มึงเจอไอ้นี่ไปชิบหาย
เฮ้ยลุงเบียเฮ้ยลุงแยกเฮ้ยลุงเอเฮ้ย
โอ้โห ผมจัดการเองลุง
ทรงมันด้วยจะไปต่อย
ถูกแล้วขอให้สุขภาพ
เดี๋ยวผมจัดการเอง
มึงเจอไอ้บักจ่อยกูเปล่าเอา
แข็งแรงอยู่ไปนานๆครับ
ไม่ต้องสนใจลุงหรอก
เปล่ากูอะแก๊งสังดงเว้ย
ดูทรงมันก่อน
สุขสันต์วันเกิดครับโตขึ้นอีกปีแล้วนะครับหน้าไม่แก่ขึ้นเลยเพราะหน้าแก่อยู่แล้วแต่แรก
เปิดรอตะวันฉายทำไงลุง
มึงกลัวอะไรเขาขาหักอยู่
สุขสันต์วันเกิดลูกตามิตร
ตะวันฉายเขาไม่มาต่อยมั่วหรอกมึงก็พูดไปเรื่อย
หมัดเดียวผมคอหักเลยนะลุง
ไม่มึงไหวกับปีเตอร์เดนแมนป่ะมึงว่า
โอ้โห
อ้าววันนี้ยายนุชอั้นมุงไม่ไหวหรอครับ
ไม่ปีเตอร์เดนแมนท้ากูต่อยอยู่
ไหวแต่ครั้งเดียวนะครั้งเดียวแล้ว หลังจากนั้น
มึงเฮ้ยมันพูดนะมันไหวกับปีเตอร์เดนแมนน้อง
ไปเลย ไม่ได้แค่ครั้งเดียว
HBD ค่ะ
มัน
ไงลุง
ลุงเอขอบคุณที่สร้างรอยยิ้ม
มึงไปบอกเขาเลยมันบอกมันไหว
ไม่
ให้พวกเรา
มึงพูด
ได้แค่ครั้งเดียวไงลุง
นะคะอยากเป็นเมียลุงเอค่ะ
มึงพูดว่ามึงไหวกับปีเตอร์เดนแมน
ไม่ไหว
กูไม่พูด
ซ้อมก่อน
เอา
มึงพูด
ซ้อม
แค่ครั้ง
เฮ้ย
ซ้อม
เดียว
เออึ่งไข่หัวชมพูนั่นลูกหรอ
ซ้อมซ้อม
มึงพูดเองว่ามึงไหวกับปีเตอร์
วะเห็นคางถูกเหมือนกัน
ไม่ไหวลุงโอ้โห
เดนแมน ดู
ตัว แค่ลุงผมก็ไม่ไหวแล้ว
HBD ครับลุงฝากพี่ข้างหลังสองคนจูบแก้มลุงเอให้หน่อยครับ
จุบแล้วน้องจุบแล้วนะครับอย่าจุบบ่อยนะครับเดี๋ยวกูเปลี่ยนเดี๋ยวกูจะ
น้องหนุกหนิกมาแล้วค่ะสุขสันต์วันเกิดนะคะลุงจ้างคณะตลกหม่ำเท่งโหน่งมาด้วยหรอคะ
ครับ ไม่ใช่หม่ำเท่งโหน่งครับอันนี้ไม่ใช่นะครับนะ